พร้อมหรือยัง พูดสิลูก
พอแล้ว พอแล้วพี่เพชร
โอเค เดี๋ยวขอกล่าวก่อนเฮียเป็นประธานก่อน
เอา
ก็แป๊บนึงอะไรแป๊บนึงเดี๋ยว ก็นะครับ ก็เนื่องจาก มาเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ได้มาอยู่บ้าน
โอ้มา
โอเคคุยกัน เอาใหม่ใหม่เจ๊
ไม่เป็นไรเอาเลย
โอเค ก็วันนี้นะครับ ก็เป็นวันรองสุดท้ายของน้องที่มาอยู่อาศัยชายคาบ้านผู้ชายนะครับ แล้วป้าแล้วก็พี่สาวที่น่ารักนะครับ แล้วก็พี่แหม่มด้วยครับขอบคุณ
โอเค
ต่างๆนะครับ
Oh yeah.
ก็ขอโทษในสิ่งที่ทำผิดไปนะครับ
ครับผม
ก็ น้องก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆให้ครับ ก็รู้ว่า ของขวัญให้ลูกของพี่ก็คือเหมือนของพี่แหละ
ขอบคุณครับ
ก็เลยให้พี่แล้วกันครับขอบคุณทุกอย่างนะครับที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวพี่ป้าขอบคุณครับครับสวัสดี
ครับ
จ้า
ป้าอ่ะอันนี้ให้เพชรให้เอาลามันนี่ก่อนมันนี่ก่อนลาอันนี้ก่อนอ่ะอัน
อ่า
ป้าครับ
นี้
จ้า
แลกกัน
ก็ ขอขอบคุณนะครับที่
จ้า
ดูแลเหมือนแม่คนที่สามจริงๆนะครับ ช่วยเตือนทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอให้ป้าสนุกคืนนะ
โอเค
โอเค
ครับ
โอเคอันนี้เอาละมาให้เพชรให้เพชรเราอันนี้ เฮียก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้น้องเพชรครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคก็ขอให้เพชรก็ เป็นคนดีแล้วก็ให้เข้าใจว่าทุกอย่างที่เฮียพูดเฮียก็หวังดีต่อเพชรเพราะว่าเฮียอยากให้เพชร
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
หมายความว่าเป็นคนที่รักของทุกคนอะไรเงี้ยพื้นฐานจริงๆเนี่ยคือความตั้งใจแต่เฮียจริงดุแต่จริงๆเฮียเป็นคนไม่มีอะไรก็คือรักน้องน้องก็เป็นน้องเหมือนเดิมก็ยินดีครับโอเคครับผม
ครับผม ครับสวัสดีนะครับ
ครับผมครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
คิดถึงครับ
เอาลามาเอาลาก่อนพี่เพชรหน่อยเรามา
มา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 
โอเค ถ่ายได้ป้ามาป้ามาป้ามาป้า